อน
ใช่ครับ <laughs> ไม่งั้นก็ต้องนั่งแช่ถ่ายกันทีสี่ห้าทุ่มอะฮะเลิกเลิกกอง
เหรอ เหรอ ทีหลังต้องบอกผู้กำกับด้วยใช่ไหม
<laughs>
<laughs> ขอบทน้อย
ก็อีกอย่างฮะก็คือบทน้อยช่างมันฮะ
เออ
ลดลดบทได้แต่ว่าอย่าลดค่าตัวพอแล้วครับผู้กำกับครับประมาณนั้นนะฮะใช่
โอ้เหรอ เหรอ นี่นี่ผู้กำกับก็อยู่แถวนี้นะรู้สึกว่า
ฮะ ฮะ ว้ายเออ
<laughs> ใช่
ก็ฮะ
นะครับผม
ครับก็พร้อมเลยครับพร้อมเลย
นะ พร้อมลุย
ครับผม
ฮะลุยวันที่วันที่เก้าเอ่อที่ก็มีจุดปล่อยใช่ปะ
วัน วันวันที่ห้าได้ครับแต่วันที่เก้าเนี่ยพอดีติดคิวเป็นต่อพอดีเลยพอดีเป็นต่อจะถ่ายอาทิตย์จันทร์เว้นอาทิตย์จันทร์
เหรอครับ
ครับ
ครับ
ก็เลยมามาชนกับวันอาทิตย์พอดีเลยแต่แต่ไม่เป็นไรก็คือพอถ่ายละครเสร็จผมก็ตีรถมาช่วยพี่ตะได้เหมือนเดิมฮะ
ครับ ครับผม อ๋อนึกว่าถ่ายละครเสร็จจะตีกันเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
<laughs> ตีรถนะครับ
อ่าฮะก็
เออนะครับ
วันวันปั่นวันแรกก็อาจจะได้ไปร่วมด้วยช่วยกันอยู่
ครับผม
แล้วก็เขาเรียกว่าฝากแฟนคลับไว้ด้วย
อ่า ใช่
นะฮะสำหรับใครที่เห็นขบวนจักรยานมนุษย์ทองคำของคุณตาติ๊งโหน่งก็
ครับ
ร่วมด้วยช่วยกันคนละ